Warning at the port king horny horny huh and the four and the five and the six the seven the คักทุยคักทุยคักทุย
เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง LSMBET ห้าสิบห้า Gaming ของเรานะครับ มาอยู่กับเกมยิงปลาจากค่าย Joker Gaming ครับ ชื่อเกมว่า Happy Fish Fight ครับ มาดูกันว่าเราจะ happy จริงหรือเปล่า แล้วก็สัตว์อันยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับ ตัวบอสนะเขาเรียกว่าตัวบอสตัวใหญ่ของเราเนี่ยจะออกมาให้เรากันนำยิงหรือเปล่า โอ้โห พูดถึงก็มาเลยครับ เจ้าปูนี่มาเลยไหม จะเป็นของเราไหม เอ้า ของเราหรือเปล่า ยิงไปไม่กี่นัดเองนะเมื่อกี้เนี่ยประมาณสามนัดได้ครับ ได้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย อุ้ยสี่ร้อยแปดสิบของเราเถอะของเราเอ้าเรียบร้อยครับ เลื่อนมาที่หน้าจอเราครับ อ่าเรามีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ และบวกไป สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห พูดถึงเจ้าบิ๊กบอสเจ้าบิ๊กบอสก็ออกมาเลยเป็นปูเนาะเมื่อกี้เนี่ย เป็นเกมยิงปลาแต่ว่ามีปูมาเฉยเลยงงมากๆครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้จะจบเท่าไหร่นะ วันนี้ขอสักห้าร้อยได้ไหม ห้าร้อยเท่านั้นจะได้หรือเปล่ามาลุ้นพร้อมกันครับ เอาละครับระหว่างนี้ก็ต้องขอฝากเตือนท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้นะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ไม่ควรไปเล่นเองนะครับ แค่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจสุดยอดแล้วครับนะครับ บอกเลยว่าเกมเกมนี้นะครับ มันจะสุดอยู่ที่ตัว Big Boss อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ครับ มันสุดที่ว่ามันมีตัว combo เยอะนะครับ เอาเข้าสู่ช่วงเดินพาเหรดนะครับ ผมขอเรียกว่าช่วงเดินพาเหรดเนาะเพราะมันเรียงมาเป็นขบวนแบบนี้เลย หรือใครบางคนนะครับเขาอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงดูดเงินครับ เพราะว่าปลานั้นแตกยากมากครับเนาะดูดิปลาตัวดีๆนี่คือแตกยากมาก แล้วก็เพื่อนๆนี่ชอบแย่งกันเหลือเกินนะครับ โอ้โห ได้ฉลามมาแล้วหนึ่งตัว ปูระเบิดนี่ของเราหรือเปล่าเนี่ย เอาเรียบร้อยปูระเบิดของเราครับ ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบครับ เบสเสร็จได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเองเหรอ โอ้โห น้อยมากครับเฮ้ยขอกระเบนทองได้ไหมกระเบนทองนะครับ ตัวหนึ่งจะได้ประมาณ สี่ร้อย บาทครับ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันครับเอาละครับ ระหว่างนี้นะ ผมก็ต้องขอพูดถึงนะครับ พูดถึง เก้าสิบเก้า LSM หรือ LSM เก้าสิบเก้า ของเรากันสักเล็กน้อยครับ บอกเลยว่า LSM เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นเว็บออนไลน์ที่ครบทุกแนวจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบอล พนันออนไลน์สล็อตหรือว่าบาคาร่านะครับ มีทุกแนวจริงๆครับ มาตรฐานสากลแน่นอนเป็นเว็บที่ดีที่สุดใน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มาตรฐานระดับหนึ่งของโลกนะครับ จ่ายตรงมั่นคงปลอดภัยแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมัครใหม่วันนี้รับโบนัสไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และสำหรับสมาชิกเก่านะครับ ก็รับไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดฝากแรกของวันนะครับ ไม่มีการจำกัดครับ ได้ทุกวันเลยทีเดียวครับ สำหรับยอดฝากแรกบวกไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละกลับเข้ามาลุ้นกันในเกมครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอ ฝากเอาไว้อีกรอบนึงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Gaming ของเรากันด้วยนะครับ LSMBET ห้าห้า แล้วก็ตามด้วย Gaming ของเรานะครับ ชื่อช่องยาวนิดนึง หรือเรียกสั้นๆว่าช่อง Gaming ก็ได้นะครับ บอกเลยว่าเชี่ยวชาญเรื่องเกมครับ ไม่ว่าจะเกมอะไรก็จัดมาให้ ดูกันทุกเกมนะครับ เอาละมา เป็นยังไงกับเกมยิงปลาวันนี้ โอ้เราเริ่มที่ สี่พัน นะครับ ตอนนี้คือล่อยหล่อมากครับ เราต้องหาอะไรมาพลิกเกมแล้วนะ เราขึ้นไปสูงสุดถึง สี่พันเจ็ดร้อย นะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้คือเหลือ สี่พันสองร้อย แล้วอะ มันไม่น่าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าน่าจะต้องหาอะไรมาพลิกเกมนะครับ เฮ้ย ช่วยได้ไหมเนี่ย ปลาที่เป็นตัวทองทองนี่จะแตกเยอะนิดนึงนะครับ เราต้องเล็งไปที่ปลาตัวทองทองสักหน่อยหนึ่ง ขอกระเบนได้ไหม กระเบนแตกไหม กระเบน กระเบนแตก อ่า เรียบร้อยกระเบนมาแล้วครับ สี่ร้อยบาท ต่อด้วยปูไหม ปูของเราไหม อืม ปูไม่ใช่ของเรา มา ต่อด้วยนางเงือกครับ อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว เริ่มมีกำไรขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะ ต้องมี เอ่อ บิ๊กบอสออกมาอีกสักรอบนะ ผมว่า ถ้าได้บิ๊กบอสอีกสักรอบนะ เอาพูดถึงบิ๊กบอส บิ๊กบอสนะครับ เป็นกบเนาะ เป็นกบคาบเหรียญใช่ไหม จะมาทางไหน เราต้องยิงเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนจะไม่มาปาดหน้าเรานะ อ่า ได้ปูเปิดมาก่อน สามร้อยสามสิบ ครับ เฮ้ย เห็นแล้ว ยิง ยิง ยิงไป อืม กระเบน กระเบนอย่าพึ่ง ยิง อืม ยิงตัวบิ๊กบอสก่อน บิ๊กบอสมา บิ๊กบอส แตก แตก บิ๊กบอสต้องแตกสิ แตกแล้วบิ๊กบอส โอ้เจ้ากบทองครับ เอาเรียบร้อย เจ้ากบทองแตกแล้ว ของเราไหม ของเราหรือเปล่า หมุน อ่า เรียบร้อยดอกแรก ของเราแน่นอนถ้าแตกอย่างนี้ครับ ได้มาทั้งหมด สี่ร้อยกับอีก สี่สิบ ครับ เพราะว่าของเราเล่นกระสุนเยอะเนาะ มันก็เลยแตกเยอะ อ่า เราบอกไป สี่ร้อยสี่สิบ ครับ พอครับ วันนี้พอแล้ว พอแล้ว ได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งพัน กับอีก ห้าบาทครับ โอ้โห หนึ่งพัน นี่ก็อยู่ได้ น่าจะเป็นอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถือว่าวันนี้ดวงดีสุดๆเลยครับ ที่พลิกเกมได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยครับสำหรับเกม Fish Happy Fish Fight นะครับ Happy Fish Fight โอ้โห จากค่าย Joker Gaming ครับ เกมนี้การันตีความมันแน่นอนครับ ส่วนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ